พอดีน้องก็อยากรอขอถ่ายรูปชุดน่ารัก น้องก็มาขอถ่ายรูปกับพี่นุแล้วก็ถ่ายรูปพี่นุ่นด้วยนะครับน่ารักมาก นี่เซลฟี่ให้ด้วย ผู้โชคดีของวันนี้นะเนี่ย เออไม่เคยได้เซลฟี่เลย นะครับนี่ล้างหน้ามาแล้ว พี่นุ่นก็เปลี่ยนชุดพร้อมนอนบนรถแล้วครับ นี่น่ารักมาก ชุดนอนน่ารักอ่ะ โอเค มกเหล็กอ่า ทางนู้นก็ไปทางนู้นนะคุยกับบ้านบ้านพี่นุ่นอยู่ก็มาทักทายล่ำลากันทุกวันกับบ้านบ้านทีมงานนะครับวันนี้ อ่า น่ารักเลย เพจก็เป็นชุดเดียวกับเมื่อเย็นนี้ที่ไปล้วงไหมาเอ้ยไม่ใช่ล้วงไหไปตักไข่มา จะลงคลิปตักไข่ให้ดูนะครับ มันก็ไปบ้านพระเอกกฤษดาก่อนอันนี้ก็บ้านนุ่นเนตรนะครับทีมงานบ้านนุ่นเนตรกัน โอเค พี่โยก็จะรอส่งน้องนะพลนะอันนี้เราจะพลนี่บ้านนุ่นเนตรก็จะเป็นครอบครัวคนเยอะหน่อยอันนี้ก็ private อยู่สองคน อันนี้ก็อยู่สองคน อยู่กับแม่นะ อันนี้พีพี <laughs> มาอำกันซะแล้วนะพระเอก ลาเพื่อนก่อน อ่าลาน้องเจมส์ก่อนลาพี่นุ่นแล้ว นะวันนี้อาจจะพักที่นี่แหละพระเอกเขาอยู่ใกล้ลาดลีที่บ้านเขานะ แล้วก็พรุ่งนี้ไปมุกเหล็กสระบุรีก็จากที่ อ่าบ้านโป่งไปก็น่าจะสองร้อยกว่าโลเกือบสามร้อยโล นี่พระเอกกลับแล้ว บายบายบายพี่นุกับลูก พี่นุไปแล้วบาย พี่นุไปแล้วนะ อันนี้ก็ขึ้นรถกลับไปก่อนนะพี่โยรอส่งพี่นุ่นนะ อาจจะไป นั่งรอบนรถก่อนนะครับ เพราะบ้านพี่นุเขากลับหมดแล้วอ่าเดี๋ยวแต่บ้านพี่นุ่น ประมาณนี้เนาะ โอเคอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่หยอดจะต้องไปพากย์เสียงทับเพราะว่ามีเพลงนะครับเราจะเก็บรูปไปให้ชมกันนะชอบชุดนี้ ชุด ชุดนอนสบายๆของพี่นุ่นเขาอ่ะไปส่งน้องก่อน <laughs> วันที่หนึ่งก็จะมีงานที่ศูนย์ธุรกิจก่อนนะแล้วก็ลาดลี มาชมกันนะครับไปส่งน้องขึ้นรถกัน จ้า <laughs> โจ คุยกับโจรู้เรื่องด้วยเหรอ อ๋อรู้ว่าคุยกับใครคุยกับโจ <laughs> นู่น คุยกับโจ เรื่องแค่นี้ไม่น่าจะคุยกันรู้เรื่องนะทุกคน โอ้ <laughs> เรื่องเรื่องเรื่องแค่นี้ไม่น่าจะคุยกันรู้เรื่อง เพื่อนกัน
เพื่อนกันกับโจ๊ก
<laughs> ฮ่าโจปัญหา
เอาพี่น้ำ น้ำไป
โอ้ ถึงแหบแล้วน้องนุ่น
เจอกันนะพรุ่งนี้
โดนล็อกเป้ากันหมดแล้วไปจ้าไปส่งน้องกันครับ โอเคบ๊ายบายลาบ้านนุ่นเนี่ยเราพี่หมวยละ
ไปส่งน้องโล้หมุนนะ
โอเคเดี๋ยวส่งล้อหมุนตรงนี้นะจะไม่ได้เข้าไปใกล้นะครับเราส่งน้องกันตรงนี้
เดี๋ยวถ่ายอีกทีคือตอนล้อหมุนนะท่านผู้ชมนะรอแป๊บนึง
นะครับ
พรุ่งนี้มันไม่ไกลไงมวกเหล็กอะคนน่าจะไปเยอะอยู่
อุ้ย นุ่นคีบตุ๊กตาได้ด้วยอ่ะ
อ๋อเจมด้วยอะ
เอาละคอนเทนต์มาอีกแล้ว
คอนเทนต์
คอนเทนต์อีกแล้วเอาเลยเขาไปคีบกับตุ๊กตากันนะผู้ชม
ครับวันนี้พลาดจาก ล้วงไข่ ต้องมาตู้ตุ๊กตาแล้ว เออไม่มีใครยอมใครแล้ว
ยอดไปไม่กี่บาทเองเนี่ย ตู้นี้ยอดไปสิบบาท ประมาณห้าร้อยห้าสิบอ่ะ ยอดของเหรอ ใช่แต่พี่แต่พี่หนูยี่สิบบาทตัวเนี้ยสิบบาทตัวแรกเลย
ดูนะครับว่าใครจะได้นะ
ยอดทีละเหรียญใช่ไหม ใช่พี่ ร้อยเดียวพอแล้วดู
เอาละครับใครจะหมานครับใครจะหมาน ใครจะหมาน เนี่ยเสียไม่ได้ครับ หลังจากที่ตอนเย็นเขาได้แต่ถุงยางชีพมานี้เขาจะมาหมานตุ๊กตานะครับ <laughs> ตอนเย็น
ทำไมอ่ะ
เอา
แป๊บเดียว
เดี๋ยวรอตุ๊กตาให้ก่อนนี่ เอาละทำเวลาแล้วครับ เนี่ยพี่แนทหมานว่ะ โอ้โหโอ้ย
นิดเดียว
เดี๋ยว มาดูพี่นุ้บ้าง
โอ้ย ลงช้า
จริงจังครับจริงจัง
เอาไป ไป
แม่ได้แต่เสียวได้เสียวครับได้เสียวน้ำเดินแล้วคุณได้เสียวแล้ว
ได้เสียวแล้วน้ำเดินแล้ว มาละ
อีกหน่อยอีกหน่อย
มันมาละ มันมาละ
ตักตัวนี่นะ
ไปเลย
เอ้ยอย่าเบรกโอ้มันกระแทกข้างบน
มันหนักไหม
มัน มันหล่นจังหวะกระแทก พี่วิญญัต โอ้ย อืม
ให้เขาลองตัวนี้ไหม
เกือบจะได้แล้ว
ฮะ นั่นน่ะสิ เพราะว่าของแพงเนาะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมมันลงไปลึกจัง ตู้เนี้ยง่าย
<laughs> ไม่ได้ครับ ดวงไม่มาทางนี้ครับทุกคน ดวงก็ทำงานขึ้น อ้าวตุ๊ตาแบกพี่นุ่นมา
เมื่อกี้เราคีบได้แล้วนะ
คนหลังก็ไม่ต้องหยอดเลยนะถ้าหยอดแล้วพี่ไม่ได้อะ
<laughs> นอกจากไม่ได้ยังยังโดนแซวอีกครับโอ้
อันเนี้ยได้แน่นอน
อันนี้ โอ้ย <laughs>
โอ้โหลงยากวะแต่ทางนี้ติดแล้ว
มันหนักหรือเปล่าพี่แดง
มัน เฮ้ย
มาละมาละมาละ
มันซองมันลื่น อีกอันหนึ่งนะของพี่นุนะ มีตรงไหนสักอันหนึ่งสินะ
สะบัดไป
เฮ้ย ถามว่าซื้อใช้ได้ไหมซื้อได้ครับทุกคนแต่ว่ามันเป็นการเสี่ยงโชค
นี่ได้สองตัวแล้ว
เนี่ยเนี่ย เอาแล้วเริ่มความหวังสายตาเป็นประกายสายตาเป็นประกาย สายตาเป็นประกาย เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
เฮ้ยอ้าวไม่โดน
โอ้แต่อันหนึ่งก็ถือว่าโชคดีนะเอาแล้วเห็นไหม
โดนไหม
ไม่ไม่ยอม
เมื่อเย็นโดนไปแปดร้อยวันนี้ได้แล้วนะอันนี้ได้แล้วอันนี้ถือว่าเฮง อันนี้ถือว่าเฮง เขาเรียก มันเป็นการแบบเอ่อโชว์
สองอันนั้นห้าร้อย อันนั้นพันกว่าบาทแล้วนะสองตัวนั้นนะ
<laughs>
ไม่ใช่ราคา ยอดไปร้อยเดียวเอง
อ่ามันไม่ภูมิใจมันไม่ภูมิใจ มาครับมาไม่พอ
พอพอพอ พอร้อยสุดท้าย
ของแบบนี้มันยอมกันไม่ได้ครับทุกคน พระเอกนัก นะครับ พระเอกนักเสี่ยงโชค
เติ้ลตุ๊กตาเติ้ล โอ้หนักมาก สีม่วงหนักจัด
เอาแล้วอุ้ย
อุ้ยมันไปโยนไปทางนู้นวะ มันไปทางนู้นวะ
นิดเดียวเองอ่ะ ของพี่นัท ของพี่นุของพี่นุ
ตัวหนักว่ะ
อุ้ย
ตัวนี้หนัก
มาครับผมพี่นัทคลิปก่อน
สีม่วงมันหนักกันนู่น
ไม่เป็นไรนะ <laughs> ได้ไปหนึ่งตัวแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่าเดี๋ยวโดนลากเดี๋ยวโดนลากอันนี้โดนลากแน่นอน
เฮ้ยมันเป็นกระเป๋า ไอ้นะ
เฮ้ยมันโดน
เฮ้ย อุ้ย ไปเลย
หยิบแล้วมันมันไม่ถึงไม่หนีบ
เฮ้ยมาแข่ง
นี่ มาอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงใกล้แล้วเป็นความจริงแล้ว เป็นความจริงแล้ว เย็นใกล้ความจริงแล้ว
ตัวนี้อ่ะ
จวงอีกจวงได้ไปทั้งหมดสามตัวแล้วนะ เขย่าแล้วเขย่าแล้ว อุ้ย ไป เป็นตู้เป็นตู้ เป็นตู้มันคาใจอยู่พี่นุ่นไปนู่นละ อุ้ยของมีนัทก็เกือบ พี่นุ่นไปนู่นละ
เดียวได้เลยนะ
มันเบี่ยงเบี่ยงแรง ดูของพี่แท็ของพี่แท็อุ้ยเลื่อน
ไม่ได้ว่ะ
อันนี้อันนี้ยังขาดใจอยู่ อันนี้ยังมันขาดใจอยู่ มันขาดใจอยู่
ครบทุกตู้แล้วไม่ได้สักตู้ เอ็นดูแมทออนนี้ได้
ยังขาดใจอยู่ ใช่ ยังขาดใจยังขาดใจ ตอนนี้ยังยังขาดใจอยู่ ดูพี่นัทก่อนคนเนี้ยโอ้โหมัน ไม่เข้าข้อเลย
มาพี่เอาใจช่วย
ไอ้นี่เหรอ
พี่เอาใจช่วยน้องนะ ตั้งสมาธิก่อน
แม็กตั้งนะโมสามจบ
ตอนนี้ตั้งทำไมตั้งตั้งนโม อืมเอาแล้วเฮ้ย
มันก้นโด่งอ่ะมันก้นโด่งอ่ะ มันแอลเราแล้วมันแอลเราแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับไม่แปลกนะครับทุกคนครับผมโอเคครับ
ยอมหมอบครับ นู้นหมอบไปแล้ว เหลือพี่นุ้ยยังไม่ยอม
โอ้ยากมากอันนี้ ติด
โอ้
สุดท้าย
อ้าวอาจจะหมาด้านสุดท้ายก็ได้ ตู้ที่ได้ตู้ไหนวะ หมานตู้สุดท้ายครับ
ไม่โดนจบเลิก
นี่นึกว่าหยิบมาสองอันไปครับล้อหมุน ส่งน้องกลับบ้านครับได้เวลาล้อหมุนแล้ว นะแต่พี่นุกก็ได้ไปสองตัวนะได้สวยอยู่สองตัว สองตัวนี้ก็พันกว่าบาทแล้วนะ นี่อ่ะ ได้ตัวอะไรอ่ะแกะอะไรอยู่
อืม
เนี่ย
เรนโบว์เหรอ
อ่าถือว่าได้อยู่ ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มอยู่ ได้มาสองตัว
อุ้ย เฮ้ยตะมูตะมีมาก
อ่าถือว่าคุ้มอยู่นี่อ่ะ
แล้ว แบบแล้วเอออันนี้น่ารัก
นี่
ปอนมาดูดิ
ได้น่ารักด้วยนะ
นี่อ่ะไป
เนี่ย
คือเราหมุนส่งน้องเดินทางกลับนะครับนะครับ
โอ้โห
โดนเชิด <laughs> ก็เรียกโดนเชิด
ไป กลับกันเถอะ จอดตรงนี้ อ่ะจอดตรงไหน ไปเดี๋ยวออกพร้อมกันก็ได้ นี่เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำขับออกมารอตรงนี้
ไปส่งไปนุ่นกลับมานะคือรถแล้ว อ้าวระวังสายไฟ ไม่มีเลยครับ <laughs> ไปส่งน้องขึ้นรถกลับครับทุกคน โอเค เจอกันพรุ่งนี้งานพ่อนะ อ่าพ่อไปแล้วขึ้นรถแล้ว ทางนี้นะ พ่อดีครับ พักนะพ่อนะสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พี่นัทขับ ไป เราส่งน้อง วันไหนครับมัน อีกงานหนึ่งที่ไหนนะของพ่อวันที่ไหน ลาดลีผมวันที่หนึ่งใช่ไหมเรามาทันไหมวะ อ๋อ นี่ ครับผมครับครับสวัสดีครับ อ่า ถือว่าคุ้มนะพระเอกเขามีดวงอยู่นะเออแม้แม้แต่ว่าเมื่อตอนเย็นอ่าเดี๋ยวพี่เราจะลงคลิปไปดูแยกก่อนคลิปหนึ่งก็คือคลิปอ่าไปอ่าตักไข่กันกุศลนะ จะได้ <laughs> ได้อะไรไปชมกันนะเออได้ได้ตู้เย็นมานะพี่เอกเลยได้ตู้เย็นแต่ตู้เย็นสีแดงแป๊ดเลยนะ เดี๋ยวไปชมในคลิปนะก่อนหน้านี้หนึ่งคลิปแล้วกันนะทางมันแดงแล้วก็ อ่าคลิปสุดท้ายบรรยากาศหลังจบการแสดงวันนี้ก็ เป็นคลิปได้คอนเทนต์นะพี่เอกไปหยอดตู้หยอดเหรียญกันนะ มีน้องนุ่นไปให้กำลังใจอยู่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นคลิปล้อหมุนก่อนนะ ไปเลย อ๋อเฮ้ย โอเคมา เดี๋ยวนึกออกมาแล้วนะ ล้อเนี่ยกลัวล้อมันโดนโดน ไม่โดนไปเลย พี่โยกลัวล้อกดสเกิร์ตมันเดิน ไม่โดนได้อยู่ นะครับไปเลยยาวไป โอเคไม่โดนขึ้นเลยครับ โอเคไปส่งน้องไปพรุ่งนี้เจอกันงานพ่อสอนรักเพชรวิเชียรนะครับ อ่าเรียบร้อย อ่าจบแล้วครับงานที่วัดโพ วัดอะไรวะ <laughs> นี่ครับอ่าโอเคจบแล้วนะครับสำหรับงานวันนี้ครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับอ่าไม่ใช่พรุ่งนี้ดิคืนนี้แหละที่ อ่ามุกเหล็กสระบุรีนะครับลิเกสลักเพชรวิเชียรน้องนุ่นเนตรชนกนะครับที่บ้านสับแท่นนะเจอกันนะครับสวัสดีครับ